ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าอีกเช่นเคย ในข้อต่อไปเธอถามว่าวัดหาเงินบริจาคโดยสร้างพระเหรียญ ออกขอบริจาควงเล็บขาย แลกเปลี่ยนผิดถูกหรือไม่ ขณะนี้จากนสพมีมากหรือเกินในวัดใหญ่ๆที่มีชื่อเสียง คือการตัดสินถูกผิดเนี่ย คือบางทีมันค่อนข้างยากกันนะ เพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของพวกเหรียญทั้งหลาย ก็เป็นอุเทสิกะเจดีย์ ที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมาย ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่คนที่ได้ไปก็ต้องการอานุภาพต้องการ อนุสติให้จิตใจน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นวิธีการที่ใช้สำหรับคนระดับหนึ่ง ที่ยังต้องอิงอาศัยวัตถุต่างๆอยู่ มันเหมือนกับบ้านเรือนของเรานะฮะ เราต้องมีราวบันไดแต่ถ้าเราถามมาทุกคนเนี่ยเดินขึ้นบันไดแล้วเกาะราวหรือเปล่า เราก็ตอบว่าเปล่า เราเองยามปกติ เราก็ไม่เกาะแต่ถ้าวันไหนเราป่วยเราก็เกาะ แต่แม้เราไม่ป่วยภายในบ้านก็มีเด็กมีคนแก่ซึ่งจะต้องเกาะหรือคนอื่นป่วยก็ต้องเกาะ บ้านเราบันไดก็ต้องมีอย่างนั้น มันรื้อทิ้งไม่ได้เพราะว่าโลกเนี่ยมันไม่ได้มีคนระดับใดระดับหนึ่ง แนวพวกพระเครื่องก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เป็นการตอบสนองความต้องการของสังคม และเป็นภาพสะท้อนความรู้สึกนึกคิดทางสังคมด้วยนะฮะเป็นสิ่งที่น่ามองเอาไว้ ว่าในยุคใดสมัยใดก็ตามที่สภาพสังคมขาดความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สิน สูญเสียความมั่นใจใน เศรษฐกิจในสังคมที่ตนจะต้องเกี่ยวข้องทุกวี่ทุกวันเนี่ย จิตใจของคนไม่ค่อยปกติจำเป็นจะต้องไปไขว่คว้าแสวงหาที่พึ่งซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็เป็นเขาอย่างนั้นเนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นมา อย่างน้อยก็กระตุกคนกลับมาอยู่ที่ พระพุทธเจ้า มีพระพุทธรูป หรือแม้แต่ พระเถระที่เป็นที่เคารพสักการะก็ตามแต่ มันก็ดีกว่าไปเล่นพวกของขลังอะไรต่างๆซึ่งเป็นนอกพระพุทธศาสนาไป มันเป็นบันไดที่จะต้องก้าวขึ้นในตอนต้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราถือว่า โลกมีความหลากหลายสังคมมีความหลากหลายการเข้าถึงพุทธศาสนาของชาวพุทธมันก็มีความหลากหลาย แต่สิ่งนี้คงจะขาดไม่ค่อยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นทุกระดับชั้นของคน นั้นไปอยู่ระดับเด็ก ระดับวุฒิภาวะทางศาสนาที่ไม่พร้อมจะถึงขนาดรักษาศีลเจริญภาวนานั่งสมาธิอะไรต่ออะไรมันไปไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันก็เอาตรงนี้ไปก่อนเนี่ย มันเหมือนกับขอนรองเหยียบเหมือนกับบันไดราวบันไดอย่างที่ว่านะ แต่ในขณะเดียวกันก็ควรสอดแทรกธรรมะตามเข้าไป แต่ในสมัยโบราณเนี่ย ที่จริงท่านอาศัยฝากธรรมะไปกับพระเครื่อง เช่นพระองค์นี้ผิดลูกเมียเขาไม่ได้พระองค์นี้โกหกไม่ได้พระองค์นี้พูดคำหยาบไม่ได้พระองค์นี้ด่าไม่ได้พระองค์นี้ดื่มเหล้าไม่ได้ พระองค์นี้ลักทรัพย์ไม่ได้พระองค์นี้ฆ่ากันไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ย ที่จริงแล้วตัวการใหญ่มันกลับไปอยู่ที่ศีลที่ธรรมะ แต่ก็พูดเรื่องศีลโดยตรงมันก็ไม่ได้ แต่บางคนบางพวกเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีการเหล่านี้ ประเด็นที่น่าท้วงติงมันไปอยู่ที่การโฆษณาประชาสัมพันธ์เกินเหตุ พรรณนาสรรพคุณเสียจนรู้สึกว่าขาดความสุจริตคือโกหกมากไป ถ้าเน้นเฉพาะพวกอนุสติ ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ไม่จนถึงกับ ให้มันอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากเกินไปมันก็เหลือเชื่อนะฮะ พระเจ้าเองไม่ได้โปรดในเรื่องเหล่านั้น และอย่างหนึ่งก็คือราคาค่าเช่าแพงเกินไป คือน่าจะพูดตรงนี้มากกว่านะ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกอีกอ่ะคือค่านิยมสังคมมันก็พูดอยากเคย ศึกษาติดตามเรื่องเหล่านี้สอบถามนะฮะไม่ถึงกับศึกษารายละเอียดอะไร ปรากฏว่าพระเครื่องยิ่งแพงเนี่ยยิ่งมีใบจองล่วงหน้าเนี่ย กว่าจะสร้างเสร็จเนี่ย มันถึงจุดที่เรียกว่า ซื้อใบจองกันแล้วก็ขึ้นราคาแรงมาก เพราะใครที่กว้านซื้อจองมามากๆในตอนต้นๆนี้จะรวยเลย มันเป็นธุรกิจนะฮะ เป็นวงการของธุรกิจที่ ก่อกลุ่มกันมหาศาล เราไม่ต้องมองดูที่อื่นนะมองดูที่แผงพระ ตามตัวเลขที่ศึกษากันพอสมควรก็คงไม่ใช่ยุติขนาดนั้นนะเขาบอกมีในกรุงเทพมี สามพัน กว่า ใน สามพัน ประมาณ สามพัน นะต่างจังหวัดก็ สองพัน กว่าแผง แล้วคนก็ยังห้อมล้อมตลอด นั่งรถผ่าน วัดมหาธาตุจะไปวัดมหาธาตุ เจอทั้งคนทุกชั้นวัยล้อมก้มมองพระเครื่องกันด้วย ปัญหาเหล่านี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องยอมนะว่า พี่น้องเราชุดหนึ่งเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ เพราะการการขอร้องเนี่ยก็คือขอร้องเรื่องราคาแพงกับการโฆษณามากเกินไป และก็ไม่ควรจะผิดมากเกินไป หมดก็คือหมด มันไม่ใช่มีวิธีการที่ ไม่สุจริตอ่ะ เพราะคนในข้าดำเนินการตรงนี้มันน่าจะให้สุจริตเช่นสมมติว่าพระ รุ่นนี้ผลิตมา สามพัน เหรียญคือ สามพัน เหรียญจริงๆหมดเป็นหมดเลย มันต้องอย่างนั้น มันไม่ใช่ไปขยักไว้เพื่อจะบูมแล้วก็ ขึ้นราคาไป มันเป็นวิธีการที่ไม่สุจริต ก็คงจะเป็นเรื่องวิธีการมากกว่านะ แต่ส่วนจะถามว่าถูกหรือผิดเนี่ย คือมันเป็นความสมัครใจ ที่คนต้องการทำบุญแต่ขอมีส่วน รับพระเครื่องไปด้วย เป็นที่ระลึกหรือเป็นอะไรก็ตามนะ แต่เวลนี้ถ้าถ้าเรามองนะจริงๆแล้ว วัดที่หาเงินได้มากเนี่ย ถ้าไม่อาศัยตรงนี้มันก็อาศัยพวกน้ำมนต์พวกหมอยาพวกหวย พวกขลังพวกเหยียบโฉนดพวกอะไรต่ออะไรมันก็ต้องมีอะไรอยู่นะ นั่นคือโลกมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง เพราะคนที่เข้าถึงเนื้อหาธรรมะที่ขนาดเป็นสัจธรรมจริงๆดำเนินไปตามหลักอริยสัจจริงๆอันนี้ไม่เคยมากเท่าไหร่หรอก พระเจ้าเองก็ทรงแสดงสภาพความจริงเหล่านี้ว่า คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ขึ้นฝั่งคือปณิพพานได้คนส่วนใหญ่มันก็เลาะๆฝั่งไป โลกเราเป็นอย่างนี้นี่คือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งในสังคม การไปเสพแบบกวาดทิ้งนั้นทำไม่ได้ เพราะงั้นจะต้องหาประโยชน์และหาจุดกลางในการประสานประโยชน์ประนีประนอมกัน โดยให้ผู้ที่ยังต้องอิงอาศัยสิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้เพิ่มพูนปัญญาเพิ่มพูนเหตุผลขึ้นอย่างน้อยที่สุดก็ฝากธรรมะไปกับพระเครื่อง ก็จะเกิดประโยชน์ แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาเลิกก็เองนะ จุดหนึ่งเขาเลิกก็เอง มันก็อยู่ที่วุฒิภาวะทางจิตวิญญาณของเขาและสมมติว่าไม่เลิก มันก็การมองการคิดถึงพระมันก็ดีกว่าคิดไปด้วยอำนาจของกิเลสนะฮะ มันมีจุดที่ยังดีอยู่เราอย่ามองในแง่ร้ายกันเกินไป ข้อต่อไปถามว่า พระตามชนบทบ้านบ้านวันวันทำอะไรสวดหรือเทศหรือศึกษาธรรมวินัยหรือช่วยทางด้านการสอนทางศาสนาแก่เยาวชนได้อย่างไรน่าจะทำ อันนี้ที่เห็นส่วนมากถ้าโรงเรียนอยู่ในวัด และวัดบีบเนื้อที่โรงเรียนให้เหลือน้อยวัดจะเอาเนื้อที่มากๆกั้นรั้วเสียบ้างไม่คำนึงถึง วัดสอนคน ปีละกี่คนโรงเรียนสอนเด็กปีละกี่คนกรมน่าจะอบรมพระเจ้าวาดให้แนวคิด เพื่อเห็นแก่การศึกษาของชาติได้มากกว่านี้ อันนี้รู้สึกว่าเป็นประเด็นที่มองกันในแง่ที่ค่อนข้าง เคร่งเครียดนะฮะ คือเราอย่าลืมว่าวัดนั้นเป็นศาสนสถานที่เขาสร้างเนี่ยก็สร้างเพื่อเป็นวัดนะฮะ แล้วพระก็เอามาจัดการศึกษามาแบ่งให้โรงเรียน สร้างโรงเรียนบางทีก็โรงเรียนในเนื้อที่มากกว่าวัด แต่ที่มีปัญหาก็คือว่า วัดเนี่ยถือว่าตัวเองไม่ใช่โรงเรียนถือว่าตัวเองเป็นราชการ แล้วต้องการจะใหญ่ไอ้กฎเกณฑ์กฎหมายบางอย่างเนี่ยมันขาดน้ำใจนะ วัดก็ให้ที่แต่ต้องการจะเป็นเจ้าของเสียเลย นั่นแสดงนั้นขาดความมีน้ำใจ แล้วก็ไม่มีความเอื้อเฟื้อในฐานะที่เป็นโรงเรียนวัดเพราะงั้นเราจะเห็นว่าเราจะต้องรู้สึกตัวเราเป็นผู้อาศัย วัดนั้นให้ไม่ได้หรอกฮะเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขทางกฎหมายอย่างหนึ่ง คือเราจะเอาสถานที่ของวัดไปให้เด็ดขาดเนี่ยให้ไม่ได้ แต่ให้ใช้นี่ให้ได้ ให้เป็นเงื่อนไขทางวินัยเงื่อนไขทางกฎหมายของศาสนา เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคงยุบเหมือนกันนะฮะถ้าถ้าวัดเอาที่อะไรไปให้ใครได้เนี่ย สมมติสมภารเอาไปให้ญาติพี่น้องนะทำยังไง เอาไปให้เอกชนนะทำยังไง มันเป็นสมบัติของศาสนา สมภารก็เป็นเป็นแต่เพียงผู้ดูแลรักษาวัดแต่ไม่ใช่เป็นเจ้าของวัดไม่มีสิทธิ์อะไรเลย เพราะในความถูกต้องกับความถูกใจนี่เป็นเรื่องที่จะต้องไปด้วยกันไม่ใช่ว่ามองเฉพาะความถูกใจไม่คิดถึงความถูกต้องหรือว่าให้ถูกใจตัวเองอย่าถูกต้องกฎเกณฑ์หรือไม่เนี่ย ไม่รับรู้อย่างนี้ก็ไม่ไม่ดีนะฮะ ทีนี้จะถามว่าพระทำอะไรต่างจังหวัด ก็ต้องมองพระต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ววัดต่างจังหวัดเนี่ย วัดทั่วประเทศนะฮะอัตราเฉลี่ยเนี่ย ก็มีวัดพระวัดหนึ่งก็ประมาณสักหกรูป แต่ตัวเลขเฉลี่ยก็อย่างนั้นนะหมายความว่าวัดใดเท่าไหร่ก็เท่านั้น คือพระส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพระที่ เป็นบุคคลในท้องถิ่นเหล่านั้นเอง เพราะภายในวัดหนึ่งบางทีเนี่ยไม่มีใครที่สามารถสอนหนังสือได้เลยเพราะบวชใหม่ๆกันทั้งนั้นเลย นั่นคือสภาพความจริงของสังคม พระก็คือผลิตผลของสังคมที่เลื่อนไหลไป จากสังคมจากครอบครัวจากโรงเรียนจากสถาบันการศึกษา เพราะมันสะท้อนกลับไปกลับมาว่าถ้าสภาพสังคมเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะให้พระดีพิเศษขึ้นมาไม่ได้หรอก พระมันก็คือพวกเดียวกับชาวบ้านแถวนั้น แล้วโอกาสที่จะสั่งสอนจริงๆมันไม่ใช่เรื่องทำได้ง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องทำได้ง่าย แต่ส่วนการสอนเด็กไปเทียบเปอร์เซ็นต์กันอย่างนั้นคงไม่ได้นะฮะ เพราะจริงถ้านับการสอนแล้วพระก็สอนมากกว่าเยอะ โรงเรียนชาวบ้านเข้าวัดในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็หมุนเวียนกันไปบ้างแล้วก็ซ้ำบ้าง แล้วก็มีงานมีเทศกาลใหญ่ๆโรงเรียนเวลานี้เด็กมันก็น้อยนะฮะ คือถ้าคิดตัวเลขกันอย่างนั้นไม่ได้หรอก แล้วที่จริงก็ถ้านับตัวเลขจริงก็สู้พระไม่ได้ เพราะคนเข้าวัดเนี่ยมากกว่าเรียนหนังสือเรียนหนังสือมันก็ปีหนึ่งก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ จะมีแต่ลดลงก็เป็นแต่เพิ่มขึ้น อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนั้นมันพูดเป็นการเป็นการพูดแข่งดีเป็นการพูดข่มกัน ที่อย่าลืมว่า เราจะให้พระสอนได้ทุกรูปเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะพระในเมืองไทยเรามันหมุนเวียนกันบวช แต่ส่วนใหญ่มันก็บวชสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนสามเดือนมาอย่างมากเนี่ย จะเอาอะไรกันนักหนาเราก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เนี่ย มันพระที่ทำท่านก็ทำ ท่านก็สอนท่านก็เทศน์ท่านก็ปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ และยิ่งในปัจจุบันนั้นเรากำลังจะจัดให้มีโรงเรียนประสังฆาธิการ นะมีสถาบันฝึกพัฒนาบุคลากรขึ้นมาเพราะงานของศาสนานี้จะกว้างขวางมากยิ่งขึ้น แต่แม้ท่านเหล่านั้นไม่ทำนะฮะเวลานี้เราก็ใช้สื่อเยอะแยะไปหมดเลย ทำงานทางโทรทัศน์ทางวิทยุทางเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆคาสเซ็ตวิดีโออะไรเนี่ยถ้าต้องการจะฟังจะศึกษาจริงๆก็มีจนจนเหลือเฟือดังกล่าว นี่คือปัญหา ที่ข้อเท็จจริงนะที่ปรากฏอยู่ในสังคม เราต้องมองให้รอบด้านนะ จะไปมองด้านใดด้านหนึ่งมันก็รุนแรงเกินไป ต้องฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี